โรงเรียนวัดหนองกะธาตุสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง เสนอ หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงาน พบกับโครงงาน พวงมโหตรแสนสวย ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนวัดหนองกะธาตุ พวงมโหตรเป็นภูมิปัญญาการทำเครื่องแขวนโบราณประเภทหนึ่งของภาคกลาง ทำมาจากกระดาษสีหลากหลายสีสัน ที่นำมาพับและตัดเป็นรูปต่างๆ ติดอยู่ตามธงราวและห้อยระย้าตามสถานที่จัดงานมงคลและงานบุญ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หากมีการประดับพวงมโหตรเมื่อไร แสดงว่าสถานที่นั้นกำลังจัดงานมงคลหรืองานบุญอยู่นั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้ เพื่อส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้ภูมิปัญญาการประดิษฐ์พวงมโหตร เพื่อให้เด็กประดิษฐ์พวงมโหตรได้ด้วยตนเอง เพื่อให้เด็กเรียนรู้บูรณาการกับหน่วยการจัดประสบการณ์ และเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำพวงมโหตรแสนสวยนะคะ ก็จะมีกระดาษว่าวหลากสี ปากกาเคมีสำหรับขีดเส้นให้เด็กๆตัดตามรอย กรรไกร และวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำแป้นของพวงมโหตร ได้แก่ กระดาษแข็ง ม้วนเทปกาว ดินสอ และเชือกค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพวงมโหตรแสนสวยกับเด็กๆชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนวัดหนองกะธาตุกันเลยค่ะ ตัดกระดาษว่าวให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร นำกระดาษว่าวสองแผ่นที่มีสีต่างกันมาวางซ้อนทับกันให้พอดี พับกระดาษว่าวทั้งสองแผ่นซ้อนกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมครั้งที่หนึ่ง ซึ่งการพับกระดาษว่าวแต่ละขั้นตอนให้เด็กๆพับให้มุมและด้านเสมอกัน และรีดกระดาษว่าวให้เรียบที่สุดค่ะ พับกระดาษว่าวทั้งสองแผ่นซ้อนกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมครั้งที่สอง พับกระดาษว่าวทั้งสองแผ่นซ้อนกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมครั้งที่สาม พับกระดาษว่าวรูปสามเหลี่ยมด้านสันหรือด้านที่เปิดไม่ได้ไปทับกับด้านที่กว้างที่สุด ซึ่งจะดูเหมือนรูปสามเหลี่ยมซ้อนกันสองรูปเลยค่ะ ครูขีดเส้นแนวทแยงบนสันสามเหลี่ยมแล้วให้เด็กตัดตามรอยสองด้านสลับกันไปมาค่ะ และอย่าลืมตัดปลายมุมด้านบนของสามเหลี่ยมเล็กน้อยสำหรับร้อยแป้นกระดาษนะคะ คลี่กระดาษว่าวที่ตัดสลับไปมาแล้วด้วยความระมัดระวัง โดยคลี่แยกกระดาษทั้งสองชั้นออกจากกันนะคะ ต่อไปเราไปทำแป้นกระดาษเพื่อเป็นโครงให้กับพวงมโหตรของเรากันค่ะ นำม้วนเทปกาวมาทาบวาดวงกลมบนกระดาษแข็งเพื่อทำแป้นกระดาษ ตัดกระดาษแข็งเป็นรูปร่างวงกลมตามที่วาดทาบไว้ ครูเจาะรูกลางแผ่นกระดาษแข็งวงกลม แล้วร้อยเชือกผูกปลายให้เป็นปม ซึ่งจะเป็นเชือกยึดกับพวงมโหตรสำหรับแขวนพวงมโหตรตามสถานที่ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วแป้นกระดาษของเราต่อไปจะนำไปร้อยกับพวงมโหตรนะคะ นำแป้นกระดาษมาร้อยกึ่งกลางพวงมโหตรโดยให้แป้นอยู่ด้านใน เห็นไหมคะว่าแป้นกระดาษนี้จะช่วยคงรูปร่างให้กับพวงมโหตรค่ะ สุดท้ายจับปลายเชือกด้านบนเขย่าเบาๆ พร้อมจัดทรงพวงมโหตรให้สวยงามเลยค่ะ โหมดนี้ใช้ในงานอะไรคะ
ใช้ในงานบุญ ประดับตกแต่ง
ผลการดำเนินงาน โครงงาน พวงมโหตรแสนสวย เด็กเกิดความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาการประดิษฐ์พวงมโหตรผ่านการเรียนรู้ทักษะกระบวนการทำพวงมโหตรด้วยการลงมือทำด้วยตนเอง ซึ่งส่งเสริมให้เด็กเกิดพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่คือผลงานโครงงานพวงมโหตรแสนสวยของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนวัดหนองกระทาดค่ะ ขอขอบคุณ นายสุวิทย์ สุภารี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองกระทาด ดิฉัน ครูแอล นางสาวนริสา ภาสบุตร ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สองและสามค่ะ